สวัสดีตอนเช้า
ร้านนะคะ
โอ้ยไม่ใช่สิ
ขนมค่ะ
ตอนสายๆจากมิลานนะคะ
ลินช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลต
คือกว่าจะได้ออกจากที่พักกันก็ส่วนใหญ่จะเป็นเวลาประมาณนี้เนาะเพราะว่าสาวๆนอนกันประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนนะคะส่วนใหญ่
เหรอ ไม่รู้ เนี่ยดูดิคิดแคท
แล้วก็
มีแต่เจแปนอะไรพวกนี้เนาะ
ตอนเช้านี่ก็ตื่นประมาณ แปดโมง
Den pekar dit och den andra pekar på dit.
เก้าโมงสิบโมงก็ค่อยๆทยอยอาบน้ำแต่งตัวกันเนาะ
Men gud! Chokladdryck va?
ร้านนี่ก็คือร้านขนมนะคะ อยู่อยู่ตรงหัวมุมพอดีเลยเนาะ
Chokladdryck
ตรงกันข้ามกับโบสถ์ดูโอโมนะคะ
Åttio
ก็คือที่พักเราก็อยู่แบบตรงข้ามโบสถ์ดูโอโมเลยเนาะ
สองแปด
ก็คือแบบเหมือนเดินออกจากซอยมาเลี้ยวขวา
มีมาม่าด้วย เหมือนบลันก็เหมือนว่าแวะ
ตรงไปก็ถึงโบสถ์ดูโอโมแล้วนะ เป็นแบบอพาร์ตเมนต์นะคะ แต่ดีมากเลย แต่ข้อเสียคืออย่างเดียวก็ตรงว่า
Jag tycker det sån här turistställe i Sweden finns typ shopping mall som Coop som det är Ica deras.
ชั้นแรกจะไม่มี ลิฟต์นะ ก็คือต้องขึ้น บันไดประมาณ สิบกว่า ขั้นนิดหน่อย แล้วก็ขึ้นลิฟต์นะคะ เพื่อไปอพาร์ตเมนต์เนาะ
Men ändå.
อพาร์ตเมนต์ก็โอเคเลยนะ แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเหมือนเขาอะจะปรับปรุงหลังคาหรืออะไรสักอย่าง
Le.
เขาก็เลยมีนั่งลาน
อะไรอ่ะสตาร์บัคอะไรอ่ะ
ก็เลยทำให้ ประตูหน้าหน้าต่างเราอะไม่สามารถเปิดได้แค่นั้นเนาะ
สตาร์บัคอะไรอ่ะ คูณสิบสองเออสิบสองเจ็ดก็ตีแบบเหมือนถ้าสมมติเจ็ดสิบก็ตีเป็นแปดสิบอะไรเงี้ยเพราะมันสิบสองใช่ปะล่ะ มันไม่ได้สิบหรอ
เที่ยวครั้งนี้นะคะทำให้เราเรียนรู้หลายๆอย่างเลยเนาะอย่างเช่นว่า
แต่ turistställe อ่ะมันไม่ใช่ เราต้องเราต้องหาห้างอะไรแบบพี่ก้าแบบ
ถ้าจะ
ของเขาอ่ะนึกออกไหม
ซื้อของ คือคุณแวะร้านไหนเป็นครั้งแรกคุณต้องซื้อเลยนะอย่ามาคิดมากไม่งั้นคุณจะไม่ได้มาแวะครั้งที่สอง
คิดว่า แต่อันเนี้ยถูกกว่า Half one half one eller fyra femma
ครั้ง ที่สามอีกเลย เพราะว่ามันมีอะไรน่าให้เที่ยวมากมาย
เหรออ๋อ Chokladägg choklad
แล้วเวลาจะแวะปุ๊บ
ägg stora ägg
เขาก็ปิดสองทุ่ม แล้ว แล้วก็
Jag vet inte om det är ägg eller bara skal.
ร้านส่วนน้อยที่ปิดสี่ทุ่ม ร้านที่ปิดสี่ห้าทุ่ม หรือว่าเที่ยงคืน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก เค เอฟ ซี สัญชาติอเมริกันต่างๆนะคะ
Men vi gillar, jaha.
อย่างที่สองที่ได้เรียนรู้เลยก็คือแท็กซี่เป็นอะไรที่ต้องหารนะ
Äta svarta.
ถ้านั่งคนเดียวคุณก็พยายามเดินหรือว่านั่งเมโทรอะไรไปดีกว่าเนาะ ส่วนใหญ่เราก็นั่งแท็กซี่กันทุกวันเลยนะวันละประมาณ
โอ้ยออกลิน choklad ด้วยเนี่ยมันเป็นรูปไข่ใกล้เห็นไหมมันเขียนรูปไข่ choklad ไข่
สองรอบ ด้วยซ้ำ แล้วก็ส่วนใหญ่แท็กซี่ก็เจอราคาตั้งแต่ประมาณ
พี่เสือหรือว่า
สิบห้า ยูโรจนถึงแบบยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ซื้อไข่ฝากพี่เสือ
ยูโรเลยนะ แอปที่ใช้ได้ก็มีแอป Free Now นะคะ
มีชั้นบนนะ ตัว
F R E E N O W แอปนี้เราเคยใช้เรียกแท็กซี่ตอนที่เราไปฝรั่งเศสกับแม่นะ และแอปนี้ก็ใช้ใน
Ägg.
ในนี้ได้ด้วยเนาะ อิตาลี แล้วก็มิลานได้นะคะ
Men det är inte bara
แต่คุณไม่สามารถที่จะเดินหรือว่ายืนอยู่ข้างถนนแล้วก็โบกแท็กซี่นะ คุณต้องไปหาจุดที่มีป้ายแท็กซี่ แท็กซี่จอดเข้าแถวเท่านั้นนะ ไม่สามารถยืนแล้วก็โบกได้ ซึ่ง บาง ที่อ่ะ
Men de har typ många såna här chips.
ไม่รู้ว่าป้ายอยู่ตรงไหน ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน สุดท้ายก็ได้ใช้แอปดีมากๆเลยที่มีแอปอยู่ในโทรศัพท์นะ เพราะว่ามีอยู่คืนนึงอ่ะเดินตามแผนที่ แล้วก็เดินหากันไม่เจอ เดินหาทางไม่เจอ ขนาดมีสองสมองแล้วยังเดินหาทางกันไม่เจอ สุดท้ายก็ได้โบกแท็กซี่นะคะ แล้วก็ดันไปยืนอยู่ตรงสี่แยกพอดีก็เลยต้องกระจัดกระจายแบบแยกกันยืนแล้วก็เรียกแท็กซี่มานะ ไม่ใช่สิฉันหมายถึงยืนตรงสี่แยกพอดี แล้วคือต้องให้เพื่อนไปยืนอีกฝั่งหนึ่งแล้วฉันต้องยืนอีกฝั่งหนึ่งเพื่อดูว่า ทะเบียนแท็กซี่อ่ะอยู่ตรงแบบคันไหนนะที่มาหาเราอะไรอย่างนี้ก็คือแบบถ้าคุณยืนอยู่ที่เดิมก็คุณต้องยืนอยู่ที่เดิมคุณอย่าเคลื่อนย้ายไปไหนเดี๋ยวแท็กซี่หาไม่เจอคล้ายๆเรียกพี่แกร็บของประเทศไทย นะคะร้านนี้ก็คือขายขนมจุจาจุดใจมากเลยนะคะก็มีขนมแบบว่าคล้ายๆจากเวียนนาก็มีเนาะแบบจากญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ก็มีเนาะแบบทั่วสารทิศเลยหลายๆประเทศรวมกันอยู่ที่ร้านนี้นะ
Normal, normal, normal. Fan, mycket. Jag har spara asken. Eller bruk choklad.
เดินออกมาจากร้านนะคะเลี้ยวขวาข้ามถนนมาอีกฝั่งก็จะเป็นวิวของพระมหาวิหารดูโอโมที่ใช้ระยะเวลาสร้างกว่าหกร้อยปีด้วยกันเนาะ ก็แอบเสียดายอย่างหนึ่งนะวันนั้นที่ไปอ่ะ คือแถวยาวแล้วก็ไม่อยากจะต่อแถวกันนะก็ตอนแรกอยากจะเข้าไปดูแล้วก็จะไปอยู่บนยอดไปถ่ายรูปข้างบนยอดด้วยแต่ แอบเสียดายตรงนี้ที่ไม่ได้ไปแล้วก็ไม่ได้ยืนต่อคิวกันเพราะว่าตรงนี้เรายังไม่ได้มาเก็บกันเลยนะ ถ้ามาแต่เช้านี่ก็คือคาดว่าจะได้อยู่คิวแรกๆเลยด้วยซ้ำเนาะแต่อันนี้เรามากันแบบจะสิบเอ็ดโมงเช้า
เมื่อเราหันหน้าเข้าโบสถ์ทางซ้ายเราก็จะเป็นแกลเลอรี่ ถ้าได้ยินคำว่าแกลเลอรี่หรือว่า
สายแล้วอะค่ะแกลเลอรี่นะคะก็ให้คิดว่าเป็นห้างเลยนะ ห้างที่ชื่อว่าแกลเลอรี่วิกโตริโอเอมานูเอลที่สอง <laughs> ค่ะเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะคะเพราะว่าเราใช้เวลาเก็บรูปแถวเนี้ยสักพักเหมือนกันเลยนะดูความสวยของแบบว่าตึกเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่สิต้องเรียกว่าสิ่งปลูกสร้างสมัยเก่านั่นเองนะคะดูสิเนี่ย ฉันเป็นคนแบบว่า ไม่ได้ความรู้ทางภาษาเลยภาษาไทยก็พูดไม่ค่อยเก่งภาษาสวีดิชก็พูดไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษยิ่งไม่ค่อยได้แล้วก็ชอบเที่ยว จากในรูปนะคะเห็นทางซ้ายว่าเป็นห้างนะคะ แล้วก็ติดกับห้างนี่ก็คือเป็นห้างที่เราไปนั่งทานอาหารกันเนาะ คือเห็นนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งเขาโทรศัพท์วางกับพื้นแล้วก็ถ่ายรูปแบบนี้เราก็เลยเอ๊ะลองถ่ายมั่งดีกว่า ก็เลยได้รูปแบบกลมๆเมื่อกี้ขึ้นมาเนาะ แล้วก็คือแบบดูสิเนี่ยถ่ายติดนักท่องเที่ยวเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะ เพราะว่าคนเยอะมากเลยนะ อ๋อเราเคยเราลองไปดูอะราคาสปาเกตตี้ราคาอาหารหนึ่งจานอย่างเงี้ยแพงไหมก็สถานที่ท่องเที่ยวเนาะส่วนใหญ่พิซซ่าอาจจะแบบถาดละ สิบสอง แต่นี่ก็ถาดละ สิบแปด สิบเก้า ยูโรนะ
อยู่ตรงแกลเลอรี่นะคะ อ๋อนี่ คนโคตรเยอะเลยอ่ะ มีเกตโฟกนะ คนเยอะอยู่ตลอดเวลาเลยเนาะ หรือว่าคืนนี้พยายามนอนให้หลับ แล้วก็ แล้วก็จะมาเช้าๆดีกว่านะ Nu Nu måste jag jävla dit den här. Vad betyder det, Johanna? Då kan italienska nu. Men här, si, adu, meti. อะไรไม่รู้ Kaffe?
Det verkar vara, det verkar vara arabica.
Kaffe Arabica.
Almondo.
Amondo betyder det typ också på.
Eh, det är väl kanske här de rostar bönorna va?
Mm. Åh gud, kolla många säckar där nere.
Ja.
อ่า Starbucks ที่ มิลานนะคะ Starbucks ที่มิลานโอ้ยเหมือนโปรเจคเตอร์แบบใหญ่ๆอะไรอย่างนี้เลยอะอร่อยไหมเนี่ย ไปแล้วก็มีของคู่ขายอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ ก็คือมานั่งชิลๆกินกาแฟกัน แล้วเราไม่เป็นคนกินกาแฟด้วย แต่ก็มีขนมขายแล้วเราก็กินขนม มีแก้วตรง Starbucks โอ้ย den här fin ก็คือถ้าซื้อแบบนี้ไปก็ไม่กล้าให้พี่คิดใช้
Thailand.
ไหนอ๋ออืม
Alltså det, vi går beställa där då.
Är det Thailand smak kanske? Chili kaffe? Jo, jo, här, kolla. สงสัย <laughs> smak ไทยแลนด์หรือเปล่า เขียนว่าอะไรเนี่ย Vad är det? Förstår ingenting. Karamell Mayo eller vadå? Kanske, kanske kommer från Thailand. แม่ฮ่องสอน เออ ใช่ใช่ North of Thailand แม่ฮ่องสอน แต่ en stad มาจากแม่ฮ่องสอนจริงๆด้วย
Ganska häftigt att de
แพงนะเนี่ย <laughs> ถ้า แม่ฮ่องสอนอาจจะถูกกว่าซื้อนี่หนึ่งร้อยกรัมเจ็ดยูโร ett kilo är det sjuttio sjuhundra kronor Får köpa till Thailand <laughs> Thailand.
Nej, hundra gram sjuttio.
Ja. Ja, precis. sjuttio och fem. Ja, åh, vad heter den? Ja, den där var, de var populär en gång. Jag måste fika. <laughs> Måste äta. Det finns där också. Vi går och kolla bakelse. Jag måste, fan här också. Finns, jag tror att de har likadan. Tror jag. Men
Jag tror jag måste köpa mer.
<laughs> köp, köp inte Thailand, köp Milano.
Ja, men jag tror jag måste köpa Thailand då, för det var.
<laughs> Tänkte du Indonesien? Herregud. Kolla!
Måste du titta hörni?
Ja, just det.
Men jag tror vi.
Varför de...
Ja, vi måste beställa.
Den där ser godare ut. Här finns inte den där stora kräm. Där. Här, kolla, de har, men de har tiramisu.
Men det här är bättre på typ.
Ja, precis.
Gå till den kön då.
Jag köpte en, köp den här en då.
Va? Ja, ta båda eller?
<laughs> Det går bra, det blir med jag med till eftermiddagen.
Då
Ja, ja. Ja, men det finns plats, självklart. Det måste finnas plats. Welcome, please start queue. Vad fan var är den där vita som vi har sett?
Jag vill smaka på den där
Vi smak. Fy fan, jag vill smaka av. Som en bit där, en bit där.
Smörgås bara. Ungefär.
Där på framsidan. นี่ไงเนี่ยเขากำลังฮิตกันนะไอ้ขนมปังหลายๆชั้นน่ะ เห็นไหมที่มันเป็นแบบเป็นแผ่นลอกเป็นแผ่นๆน่ะ ชิมเลยชิมเลย ไม่อร่อยมันไม่น้องอร่อย ยำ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  Gud, tänk om det är tjugo kronor, äh, inte tjugo, tjugo, tjugo euro lika mycket den här jävla världen. Av tiramisu, de där stora bitar. Och kolla mörängen, jävla stora bit. Chock. Och sallad också ser är jag hungrig, jag måste vara jävla hungrig.
โทรแล้วมันบ่รับสาย มันกลับมาเฮ็ดงานอีกมื้ออื่นเก้าโมงเช้า
เพื่อนนะ
เอ้ยมีคนตัดสินมา
Åtta euro.
พักเบรกหน่อยนึงค่ะ ใช้โทรศัพท์เครื่องเก่าโทรหาพี่คริสนะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศการคั่วกาแฟไปด้วยเนาะ ต้องให้เขาจริงๆนะคะ ที่ได้รับฉายาว่า Starbucks ที่สวยที่สุดในโลก เพราะว่าฉันเข้าที่นี่ที่เดียว <laughs> ฉันผู้ที่ไม่ดื่มกาแฟแต่กินขนมดื่มชา
นี่นะคะ black tea แล้วก็อะไรทีรามิสุ อันนี้หมดไป สิบห้ายูโร สิบห้ายูโรนะคะ เพราะว่าอะไรนะ ทีรามิสุเท่าไหร่ ทีรามิสุ ทีรามิสุเจ็ด แต่แบ่งไปให้เพื่อนเกือบครึ่งหนึ่งเนาะ แล้วก็ไปชิมมันนั้นขนมของเพื่อน ขนมครีมที่เราเคยฮิตกันประเทศไทย แล้วก็มีพิซซ่า แล้วก็มีชาเขียว แล้วก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาชิมทีรามิสุ ก็มานั่งตรงนี้ไง
ป้ายังให้บ่ล่ะ
ที่จริงก็เป็นคนไม่ได้ชอบทีรามิสุมากนะ
ไอ้แซมไปฮอดบ้านแล้วแซมมันเบอร์บักนิกล่ะที่มันติดมานำอัน เบอร์อันนั่นน่ะแซมส่งมาให้เต่าในเด้อเต่าสิโทรหามัน
นี่เป็นคลิประหว่างตอนที่ดื่มกาแฟเสร็จหรือว่าดื่มชาเสร็จกินขนมเสร็จนะคะ เราก็จะเลี้ยวซ้ายลงไปเข้าห้องน้ำกันก่อนที่จะเดินไปเที่ยวชมมิลานรอบๆต่อนะคะ คือ Starbucks นี้คือดีงามมาก แล้วก็มาต่อกันด้วยนะคะ ซื้อเครื่องดริปกาแฟแล้วก็เมล็ดกาแฟแล้วก็กาแฟที่ร้าน
เบียเลตเต้
นะคะ ก็คือเป็นชื่อยี่ห้อของอิตาเลียนแหละที่ส่วนใหญ่เขาขายแบบเครื่องครัวเครื่องใช้ในครัว แต่ร้านนี้เขาขายเครื่องดริปกาแฟโดยเฉพาะเลยนะ แล้วก็มีกาแฟเมล็ดพันธุ์แบบหลายเมล็ดพันธุ์มากมาย คือควรซื้อเป็นของฝากนะคะ ซึ่งเราก็ได้กาแฟไปฝากพี่คิดทั้งสามห่อนั่นเองค่ะ ไม่เกินร้านเครื่องสำอางติดกับดักร้านคิโกะทุกวันเลยค่ะช็อปกันมัน
มันชิมสิแต้วชิมแต้วชิมสิเผอิญลิ้นเราเป็นคนแบบ ก็อร่อยนะยู På kvällen det kommer bli jävla ljusbelysning och jävla mysig dinner. Mm, bröllopsdagen.
We have
<laughs> We have vad we have.
Wednesday, Thursday.
ฮัลโหล แล้วยังไง แล้วอยู่ดีก็ขึ้นมาบนห้างแล้วก็งงๆว่า เอ้า ก็ขึ้นมาแล้วก็มาดู ก็คือขึ้นมาชั้นเจ็ดมันมีแค่ชั้นศูนย์กับชั้นเจ็ดใช่ปะชื่อห้างอะไรก็ไม่รู้สักอย่างใกล้ๆไอ้ห้างที่แบบไฮโซไฮโซข้างๆดูโอโมอ่ะ นั่นแหละ แล้วก็ขึ้นลิฟต์ขึ้นมาจ้า แล้วก็งงๆ ก็คือแบบตามเขามาขึ้นมางงๆ ก็คิดว่าเป็น food mall อะไรอย่างเงี้ยธรรมดา ก็มีแต่ร้านอาหารเต็มเลยปะ
เป็นจากร้านอาหารมานะคะ ก็ไม่เห็นซูชิสายพานแล้วแบบ อืม เสียดาย พี่แท็กซี่ค่ะ นั่งพี่แท็กซี่ไปไชน่าทาวน์กันนะคะ พี่แท็กซี่คันนี้ขอเงินสดนะคะ
ผัดกะเพรานะคะ แล้วก็เมนูเนาะ ราคาดีมากเลยนะ ราคาดีแล้วก็ร้านเนี้ยไม่ชาร์จนี้ด้วยเนาะ อืม ไม่ชาร์จค่านั่งด้วย เนี่ย โอ้โห Billigt อะ Billigt billigt Jag tror du har ätit Pias thai mat ผัดไทยวะ
Eh, pad thai gång.
อ๋อ
Alltså bara räkor.
Ja, precis den där också till alla utländska vet vad den är.
Ja, bra pris. ยืดคิดถึงพี่คริสนะ สอกนะคริสเตียน ยำวุ้นเส้น เอ่อ ตำอะไรนะตำแตงใส่กุ้งสด นี่นะคะโยอันนะคะ แล้วก็นางกินผัดขี้เมาเผ็ด แล้วก็ ต้มยำแบบปานกลาง แล้วเกี๊ยวทอดแต่เหมือนไม่เกี๊ยวทอด แล้วก็ผัดกะเพรา อืม มาแล้วฉันก็จะกินข้าวแล้วนะคะ อ๋อ แล้วก็หมูปิ้งของนี่ด้วย แต่เดเซอร์อีกอย่าง